แปด ข้อที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เป็นข้อปฏิบัติที่ทางคลินิกดูแลใจอยากให้ทุกคนได้ลองนำไปปฏิบัติและปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าการดูแลตัวเองหรือ self care เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็อยากให้ทุกคนทำได้ในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ ธนาธมนเป็นนักศิลปะบำบัด นักจิตบำบัด และผู้ให้คำปรึกษาเกี่ยวกับการรับมือกับความสูญเสีย หรือ Bereavement Counselor ประจำโรงพยาบาลคูนนะคะ เนื่องจากเดือนตุลาคมเนี่ยนะคะ เป็นเดือนที่มีความความสำคัญ เพราะว่ามี World Hospice and Palliative Care Day นะคะ หรือว่าวันการดูแลแบบประคับประคองสากล และยังเป็นเดือนที่มี World Mental Health Day นะคะ หรือว่าวันสุขภาพจิตโลก ก็เลยอยากจะมาชวนให้ทุกคนได้ เข้าใจแล้วก็รู้จัก self care แล้วก็รู้ว่าทำไมมันถึงจำเป็นต่อ ผู้ที่ต้องดูแลผู้อื่น โดยเฉพาะผู้ที่ต้องดูแลคนไข้นะคะ self care หรือว่าการดูแลตัวเองในที่นี้รวมไปถึงการดูแลทั้งร่างกายและจิตใจด้วยนะคะ จริงๆ self care หรือการดูแลตัวเองเป็นสิ่งที่ทุกคนควรทำทุกวันอยู่แล้วนะคะ แต่ในการเป็นผู้ดูแลคนไข้นั้นยิ่งเป็นสิ่งที่ละเลยไม่ได้ การดูแลคนไข้นั้นใช้พลังงานเยอะมาก บางโรคต้องการความช่วยเหลือจากผู้ดูแลที่ต้องอาศัยความแข็งแรงทางด้านร่างกาย เช่น ช่วยพยุงหรือช่วยพลิกตัวเป็นต้น ในบางระดับของบางโรคต้องการการดูแลแบบใกล้ชิดตลอดเวลา ก็จะส่งผลต่อการนอนพักผ่อนของผู้ดูแล ในด้านอารมณ์ความรู้สึก ผู้ดูแลก็ต้องใช้ความเข้าใจและความเห็นใจหรือ empathy สูง ทั้งกับคนไข้ที่สภาวะอารมณ์อาจจะไม่ปกติ และกับตัวเองที่ต้องเผชิญกับความวิตกกังวลจากการดูแลคนไข้ โดยเฉพาะในการดูแลแบบประคับประคอง ตามที่เคยเสนอไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าทั้งคนไข้และผู้ดูแลอาจจะเริ่มมีสภาวะอารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับความสูญเสียหรือ grief ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็จะสามารถทำให้ผู้ดูแลเกิดความเครียดเหนื่อยล้า ไปจนถึง เบิร์นเอาท์หรือสภาวะหมดไฟ ซึ่งนอกจากจะส่งผลเสียต่อผู้ดูแลเองแล้ว ยังส่งผลต่อประสิทธิภาพในการดูแลคนไข้ด้วยค่ะ Self care หรือการดูแลตัวเองที่อยากจะมาแนะนำให้ผู้ที่ต้องดูแลผู้อื่นหรือ caregiver นะคะ ได้ลองปฏิบัติดูนะคะ ข้อแรกอยากให้เวลาสักนิดนึงในแต่ละวันนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการสังเกตดูอารมณ์ของตัวเองแล้วก็ความต้องการของตัวเองนะคะ อย่างเช่น ตอนนี้เรามีความเครียดที่มากกว่าปกติไหม การกินการนอนปกติไหม เรามีอารมณ์ที่ขึ้นลงผิดปกติจากเดิมไหม ความสนใจในสิ่งต่างๆที่เราเคยสนใจหรือกิจกรรมต่างๆน้อยลงไหม สมาธิในการทำสิ่งต่างๆน้อยลงไหม การกินการนอน โภชนาการปกติไหม เรามีการอยากอาหารที่น้อยลงไหม หรือว่ากินได้น้อยลงไหม มีความเจ็บปวด ใดๆทางร่างกายเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า เป็นต้นนะคะ ข้อสองนะคะ เราไม่ควรมองข้ามโภชนาการของเรานะคะ ให้ปรับสมดุลทางโภชนาการ ควรทานอาหารให้ครบมื้อครบหมู่นะคะ แล้วทานน้ำให้พอในแต่ละวัน ข้อสาม ออกกำลังกายบ้างนะคะ หากไม่ไม่มีเวลาให้เดินสั้นๆก็ได้นะคะ อย่างน้อย ห้าถึงสิบ นาที วันละ สองถึงสาม ครั้ง หากพอมีเวลาอาจจะมองหากิจกรรมที่เราชอบที่เราสามารถทำได้เพื่อผ่อนคลายนะคะ ข้อสี่ เลือกฟังเพลงที่สบายหรือให้ความ relax นะคะ หรือบางคนอาจจะใช้ guide meditation หรือว่าเสียงนำในการนั่งสมาธิก็ได้นะคะ ข้อห้านี่นะคะ ในการจัดตาราง ในกิจกรรมที่เราต้องทำในแต่ละวันนะคะ อยากให้ใส่ช่วงเวลาเบรกในแต่ละกิจกรรมที่เราทำไปด้วย หมายถึงว่าเราให้เวลาพักมันนิดนึงนะคะ จะ น้อย สามถึงห้า นาทีถึงสิบ นาทีอะไรอย่างเงี้ยก็ยังดีนะคะ อาจจะดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยการ มีการเบรกระหว่างกิจกรรมต่างๆเนี่ยมันจะสามารถส่งผลต่อการนอนแล้วด้วยนะคะ ถ้าเรามีเบรกในแต่ละในแต่ละกิจกรรมที่เราทำมันจะทำให้การนอนเราดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็ข้อหกนะคะ เราต้องรู้ลิมิตตัวเองนะคะ หมายถึงว่าการที่เราจะใส่ตารางการกิจกรรมต่างๆที่เราจะทำ เราควรจะรู้ว่าเราทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน เราไม่ควรจะยัดให้ตารางที่เราจะต้องทำสิ่งต่างๆมันแน่นจนเกินไป เพราะในความเป็นจริงแล้วอะ ถ้าเราทำไม่ได้ มันก็จะทำให้เราเกิดความเครียดแล้วก็วิตกกังวลมากกว่าเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ควรจะให้อยู่ในความเป็นจริงที่เราสามารถทำได้ค่ะ ข้อเจ็ด ให้โอกาสคนอื่นในครอบครัวเพื่อนหรือคนที่ไว้ใจช่วยเหลือจัดการอาจจะเป็นเรื่องในบ้าน หรือสลับมาดูแลคนไข้นะคะ ควรมีการสื่อสารกับคนรอบข้าง หาพื้นที่ปลอดภัยให้ตัวเอง แชร์เรื่องราวหรือความรู้สึกกับเพื่อนหรือครอบครัว หรือคนที่สามารถคุยได้ หรืออาจจะมองหาการคุยกับนักบำบัดก็ได้นะคะ ข้อสุดท้ายนี้นะคะ อยากเป็นข้อที่อยากให้ทุกคนได้ปฏิบัติมากที่สุดนะคะ ก็คือ ให้เครดิตตัวเองนะคะ ขอบคุณตัวเองในแต่ละวันกับกิจกรรมแล้วก็สิ่งที่ผ่านมาได้ในแต่ละวันนะคะ ทำให้ได้ทุกวัน แปด ข้อที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ เป็นข้อปฏิบัติที่ทางคลินิกดูแลใจ อยากให้ทุกคนได้ลองนำไปปฏิบัติและปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะว่าการดูแลตัวเองหรือ self-care เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็อยากให้ทุกคนทำได้ในทุกๆวันนะคะ หากมีคำถามหรือว่าต้องการรับการปรึกษาจากคลินิกดูแลใจ สามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางนี้นะคะ แล้วในขณะนี้ทางโรงพยาบาลคูนเราได้มีคลินิกดูแลใจออนไลน์ ที่จะให้บริการทางด้านการดูแลทางด้านสุขภาพจิตใจ ผ่านช่องทางออนไลน์นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ